How are you พร
I'm very good. I'm looking forward to some
Yeah. <laughs> What you
curry puff chicken
Curry puff chicken, yummy.
and dim sims. Yeah.
Yeah, and then you like Thai food?
I love Thai food. Love Thai people.
You have Thai people?
Yes.
Uh-huh. And then you have been in Thailand before?
Yes.
Yeah. Oh, how many times did you go?
I have. Just the once.
Just one. Yeah.
But I will go back. Yes.
Oh, yeah. Smiling. Thank you for Morris and พี่น้อยนะคะ จากฟาร์ม
Right.
เดนลาฟาร์มนะคะ อยู่ที่ไหนคะ Where you farm?
Oh, we're out at Caprona.
Cambona in a Burnie?
Yeah, just in behind Burnie.
Burnie, yep. How long you do for farm?
Oh, 27 years.
27 year. Wow, really longer. ค่ะ
Hmm.
Yeah. แล้วอันนี้พี่น้อยนะคะเป็นภรรยา sorry about for talk Thai. Yeah. คุณน้อยนะคะ ก็จะเป็นภรรยาของคุณ
มอริส
มอริสนะคะ <laughs> พี่น้อยเป็นคนจังหวัดอะไรเอ่ย
อยู่จังหวัดเชียงรายค่ะ
เชียงรายเนาะเอาคนเหนือลูกสาวลูกชาย
ค่ะ ลูกสาวคนหนึ่งลูกชายคนหนึ่งค่ะ
ค่ะนะคะวันนี้
วิ่งเล่นอยู่แถวนี้แหละ
ค่ะวันนี้ก็เอาผักอะไรมาเนาะคะ
ค่ะ
มาหารายได้เข้าวัดด้วยกันเนาะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ เดี๋ยว you for today. Yeah, okay, thank you. ขอบคุณค่ะโชคดี enjoy น้องแก้วนะคะ กับน้องฝนนะคะ Pig and Chook นะคะ ไก่ย่างนะคะ กับคุณพ่อแก้วนะคะ คุณพ่อมาตรงเลยนะคะ สั่งตรงมาจากเมืองไทย สั่งตรงมาจากเมืองไทยเลยนะคะ มาอุดหนุนกันเลยนะคะ แกเป็นคนจังหวัดอะไรนะ แกเป็นคนจังหวัดอะไรครับ คนเชียงใหม่ใช่ไหมครับคนใหม่เจ้า ขายแล้วขายแล้วเนี่ยค่ะ น้องลินมาอุดหนุนเลยนะคะ เปิดไปเดิมกันเลยนะคะ อันนี้พี่นางนะคะ พี่นางเป็นคนจังหวัดอะไรคะ
โคราชค่ะ
โคราชเนาะ พี่นางมาเที่ยวงานนี้กี่ครั้งแล้วคะ
มาสองครั้งค่ะ
พี่นางอยู่ที่ไหนเอ่ย
อยู่เอาวตันค่ะ
โอเวอร์ตันนะคะYou like Thai food?
Yes, I do.
What are your favorite for Thai food?
What's in the noodle?
ผัดไทย
ผัดไทย
Trying to think.
Yeah, you have been Thailand before?
No.
No, one day you go.
Yes, next year.
<laughs> Next year. Thank you for coming today. Yeah, okay. ขอบคุณค่ะ Yeah. Smiling. <laughs> อันนี้อาสาสมัครนะคะ Hello, how are you today?
Very good, thank you.
Yeah, what you order? <laughs> What you order today?
I'm going to get Dim Sims.
Dim sim. Wow, you like Thai food?
Yes.
Yeah.
Yeah, อร่อย
อร่อย <laughs> How many times you been in Thailand?
Only once.
Only one.
Once.
Yeah.
Yeah.
Okay, enjoy your day today.
Thank you.
Okay, thank you. อันนี้ซุ้มส้มตำนะคะ มาจากโฮบาร์ตโดยตรงนะคะ พี่แจมหันหน้ามาหน่อย อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
อร่อยมากนะคะ พนักงานนวดเรามาเองเลยนะคะ มาสั่งอะไรคะวันนี้
วันนี้สั่งทุกอย่างเลยค่ะ สั่งส้มตำแล้วก็อันเนี้ยค่ะ
อาตีนพระส้มตีนเนาะ
ค่ะ ไม่กล้าพูดค่ะ
<laughs> ใช่ไหมคะอ่าฮะ เนี่ยค่ะ ความชุลมุนเนาะ1 ปีมีครั้งเดียวเนาะค่ะขอบคุณค่ะค่ะ อ่ะอันนี้ซุ้มก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะคะ คุณน้อยนะคะ มาอุดหนุนน้องแต่นะคะ
ได้มะเขือด้วย
อ๋อได้มะเขือด้วย โอ้โห ค่ะ เนี่ยค่ะ น้องแต่นะคะ มาจากโฮบาร์ตโดยตรงเลยนะคะ อ่าฮะ สวัสดีค่ะ
คนถาม ถาม
ใช่ไหม สาวๆนะคะ ซุ้มของทอดนะคะ เป็นไงคะน้องตี้
มาเจอหนูตอนอยู่กับอาหาร
อาหารตลอดเลยน้องตี้นะคะ <laughs> เนี่ยค่ะ แต่ละคนคนไทยช่วยกันอุดหนุนนะคะ ซุ้มนี้จะเอาเงินเข้าวัดนะคะ อ่าฮะ นะคะ รอกันนะคะ ของทอดอ่าฮะค่ะ อ่ะสั่งอะไรเอ่ย ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ อาหารไทย น้องร้านพริกไทยนะคะ น้องเมย์กับน้องส้มนะคะ ขายดิบขายดีนะคะ มาจากไหนคะฟู้ดแวนในเนี้ยค่ะ
ริเวอร์ไซด์ค่ะ
ริเวอร์ไซด์เนาะ อ่าฮะกำลังรอออเดอร์กันอยู่นะคะ พี่พรมาจากไหนเอ่ย
มาจากซัมเมอร์เซ็ตค่ะ
ซัมเมอร์เซตนะคะ เป็นไงคะ อาหารไทยวันนี้เอาอะไรเนี่ยข้าวเหนียวมะม่วง
อร่อย เมื่อกี้นี้ก็กิน spring roll แล้วก็กินซี
spring roll เนาะ <laughs>
แวว
เย่อร่อยเนาะอาหารไทยเนาะ
อร่อยมากค่ะ
พี่พรมาครั้งแรกเนาะ
ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกเนาะ
สนุกสนานดี
ค่ะค่ะพี่
ค่ะค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ enjoy ค่ะ
โชคดีสวัสดีค่ะ
น้องมายอยู่ที่ไหนเอ่ย
ค่ะอยู่ที่เวนพอร์ตค่ะ
อยู่เดวอนพอร์ตใช่ไหมคะ มาครั้งแรกไหมหรือว่ายัง
ใช่ค่ะ มาครั้งแรกค่ะ
มาครั้งแรกมาสั่งอะไรเอ่ยวันนี้
มีทุกอย่างเลยค่ะ honey chicken ก็อร่อย
อันนี้ chicken อร่อยเนาะอ่าฮะ เป็นไงคะ เป็นมางานครั้งนี้เป็นไงมั่ง
สนุกดีค่ะอากาศดี
ยัง เนาะภาวนากันนะ
ใช่ค่ะ อากาศดี สนุกแล้วก็อาหารอร่อยค่ะ
จ้า ขอบคุณมากนะคะ น้องไม้ค่ะค่ะ พี่ติ๊กนะคะ เจ้าของร้านJasmine Kitchen นะคะ มาจากโฮบาร์ตโดยตรงเลยใช่ป่ะพี่
มาจากโฮบาร์เลยค่ะ ตื่นตั้งแต่ตี
เนาะ
3
ตี 3
นอน3 ชั่วโมง
นาสันอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป วันนี้มาขายอะไรมั่ง
ขายผัดไทย หมูสามชั้นทอด
อ่าฮะ
ข้าวเหนียว
ว้าว ว้าว
แล้วก็ อะไรอ่ะกะหรี่ปั๊บชีสเค้ก
กะหรี่ปั๊บ อ่าฮะ
มาเลยค่ะอร่อยอร่อยค่ะ
เออ อร่อยอร่อยเนาะพี่ติ๊กเป็นคนจังหวัดอะไรคะ
นครพนมค่ะ
นครพนมเนาะมาปีนี้เป็นปีที่2แล้วเนาะพี่เนาะ
ปีที่สองค่ะที่มา
อ่าฮะที่มางานลอนเซสตันเนาะค่ะขอบคุณค่ะพี่
สวัสดี
ค่ะ How are you, Pon?
I'm very good. I'm looking forward to some
Yeah. <laughs> What you
curry puff chicken
Curry puff chicken, yummy.
and dim sims. Yeah.
Yeah, and then you like Thai food?
I love Thai food. Love Thai people.
You have Thai people?
Yes.
Uh-huh. And then you have been in Thailand before?
Yes.
Yeah. Oh, how many times did you go?
I have. Just the once.
Just one.
But I will go back.
Yeah.
Yes.
Oh, yeah.
Love it.
Okay, thank you for let me interview.
Thank you, Pim.
Yeah, thank you, Pon.
Good seeing you again.
Yeah, okay, yeah. Okay. This for Dave. Yeah. Yeah, you like
Yep, I'm Dave.
Thai food?
Yeah, I love Thai food.
What you eat today?
I got Thai chicken,
Thai chicken.
cashew chicken.
Oh, yummy.
Yep, beautiful.
Yeah. How you been in Thailand before?
Yes, I come here last year.
Yeah.
No, Thailand. No, I haven't been to Thailand,
Oh, yeah.
but I've been to this before. Yeah, love it.
Okay, thank you for coming today.
It's all right. Thank you.
Yeah, thank you. Hello, Sharon. How are you?
สวัสดีค่ะ I'm fine, thank you.
So, yeah, you like how long you have been in Thailand before?
I lived in Thailand as an exchange student, so I lived there for one year.
Yep.
It's more than 30 years ago, though.
Yeah. You like Thai food?
Absolutely.
Yeah. Sharon come to help us every year.
I do, yes.
Yeah, MC.
Yeah, so I have been MC before.
Yeah.
Also, my husband has done music and first, now he's doing first aid.
Yeah. Yeah.
So we absolutely love our involvement with the Thai Association and the Thai culture in Tasmania.
Yeah, thank you for coming.
Thank you.
Yeah, I appreciate that.
<laughs>
Thank you. ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
นี่อันนี้พี่บีนะคะขายหมดค่ะ ขายหมด เอาไม่ขายเหรอ <laughs>
ฟักทองสังขยา อยู่ได้กี่วันเนี่ย โอ้อยู่ได้เป็นถ้าอยู่ในตู้เย็นอ่ะ อันเนี้ยเนี่ยอยู่ได้
ยิ้มหวานค่ะ พี่บีนะคะกับน้องเล็กนะคะ แล้วก็น้องกอยกับน้องสัญญานะคะ ใช่ค่ะ มาอุดหนุนนะคะรายได้ทั้งหมดเข้าวัดนะคะ อนุค่ะ $10
แล้วเอาไหนคุณนายอันนั้นให้น้องไปนี่คุณนายไป
โอเค thank you. You like Thai food?
Yeah, yeah. I love Thai food.
Yeah.
I've just come back from 2 weeks in Thailand.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah, so had lots of massages, lots of drinks,
Yeah, enjoy.
lots of lovely Thai people.
Yeah.
Yeah.
Okay. <laughs> Okay, thank you, David.
ค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่เปิ้ลนะคะ มาอุดหนุน ซุ้มไก่ย่างหมูย่างนะคะ ค่ะ This one ชิงหวาAsian Grocery in Launceston. Today you what you dancing today performance? Yeah. You here support for us every year?
Yeah, we got a store there.
Yeah. Oh, you have store over there. Yeah. Thank you for coming. Yeah. Okay. Thank you. เหมาเลยค่ะเหมานะคะ น้องเล็กนะคะ Smiling.
เขาจะไปปิดหน้าลูก อย่างละคน
หอบอะไรกันมามั้งคะสาวๆปลาร้าปลาแหลกใช่ไหมคะ
ปลาร้าปลาแดกค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องเปิ้ลอยู่ที่ไหนคะ
หนูอยู่ที่เบอร์นี่ค่ะ
อยู่เบอร์นี่เนาะมางานไทยเป็นปีแรกปะ
ปีแรกค่ะดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากจริงมาตั้งแต่9
ปีแรก
โมง
เอาเหรอ
จอดรถรอที่งานนะคะ
รอที่งานเนาะ
ได้มาใช่
ค่ะ น้องใหม่มานะคะ มาจับฉลากกินอาหารไทยยัง
กินแล้วค่ะ อันแรกเลยคือเล็งไปที่ส้มตำเลย
ใช่ไหม <laughs> ได้ของเยอะเลยขอบคุณค่ะ ใช่ไหมโอเค โอเค thank you ที่มาร่วมงานกัน เนาะ เป็นไงบ้างคะน้องแพร
สวัสดีค่ะ
ร้านอาหารอะไรเนี่ย
เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยไซยาไทย
อาซายาไทยลาวฟูด
หมดยังคะ
ยังค่ะ
ขายดิบขายดี
ขอบคุณค่ะ
น้องแพรมาจากไหนนะ มาจาก
พอร์ตเรล
พอร์ตเซเลเนาะอือหือ
แถวเดวันพอร์ต
จ้า ไปอุดหนุนกันได้นะคะ ร้านฟู้ดแวนนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ที่พอร์ตเซเลนะคะ น้องแพรค่ะ อะไรคะ โปรโมทค่ะ
สวัสดีค่ะ ไม่ใช่ร้านเรา
โอเค smiling thank you ร้านน้องเป้นะคะ แม่สีนะคะ
เขาไม่รู้ภาษาไทย